สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลืมภาพเสี่ยตาไปเลย สลัดลุคผู้บริหารใช้ชีวิตสมถะ เสี่ยตาปัญญา เนรมิตพื้นที่ว่างเป็นสวนผักสุดร่มรื่น สลัดลุคผู้บริหารใช้ชีวิตสมถะกับลูกหลาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆ เพราะอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสำหรับครอบครัวของเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด โดยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 65 เสี่ยตาและครอบครัวได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ครอบครัวของเสี่ยตาปัญญานั้นเป็นครอบครัวใหญ่ มีลูกๆหลานๆอยู่ร่วมกันหลายคน ดังนั้นในพื้นที่ขนาดใหญ่ของอาณาจักรเสี่ยตาจึงมีบ้านของลูกๆหลานๆกระจายทั่วอยู่ทุกบริเวณ ล่าสุดเสี่ยตาปัญญาเผยภาพที่ขณะกำลังยืนดูสวนผักปลอดสารกับลูกสาว โดยสวนผักที่กำลังจะปลูกนั้นตั้งใจ ที่จะทำเป็นสวนผักแปลงนี้ขึ้นมาไว้รับประทานเอง แถมบริเวณโดยรอบยังใช้เป็นที่ปั่นจักรยานหรือวิ่งเล่นออกกำลังกายได้ด้วย พร้อมกับแนบแคปชั่นไว้ว่าแสงสวย สวนผักและคุณลูกสาว จากที่ได้ลงภาพไปทางแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ